สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือวัดสันติวิหารนะคะ ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้นะคะมาดามแองเจิลนะคะ เจ้าของเพจ Angela Healer Tarot สามแปดห้าห้านะคะ มาทำพิธีปลุกเสกเพื่อให้ของของเรานะคะ สินค้าของเราขลังนะคะ ใครที่นะคะ มีความรักไม่สมหวังนะคะ การงานการเงินสุขภาพทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภนะคะ ก็อย่าลืมไปดูที่หน้าเพจได้นะคะ วันนี้บุญพาเรามานะคะ แล้วบุญกุศลก็ตามเราไปนะคะ ใครนะคะที่มีความเชื่อด้านสายมูมูให้สุดค่ะทุกคน การที่เราเชื่อสิ่งไหนแล้วเราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาแบบง่ายๆสบายๆใครจะไม่เอาจริงไหม ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรไม่บังคับนะคะสำหรับสายมูที่เชื่อแบบว่าอะไรที่เราได้มาง่ายๆ อะไรที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นขายของก็ดีขึ้นอ่ะแฟนรักแฟนหลงอ้าวโชคลาภไหลมาเทมาจริงไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครนะคะไม่เชื่อเราก็ไม่ได้บังคับเนาะสำหรับคนที่เขาเชื่อเขาก็จับจองสินค้าล็อตนี้เป็นล็อตก้นกุฏิรุ่นแรกนะคะ ใครอยากเป็นรุ่นแรกรุ่นขลังมากๆก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูหน้าเพจได้เลยนะคะ อย่าลืม inbox เข้ามาก็ได้นะคะที่นี่นะคะ วัดนะคะมาพร้อมกับฝนเลยทุกคนเรามาพร้อมกับฝนเลยนะคะ พระอาจารย์นะคะ พระครูปลัดวิชัยนะคะ ที่ครอบครูให้ครูอาจารย์ไพโรจน์นะคะ รื่นวิชาที่ทำนะคะ เขียนยันมหารวยที่โด่งดังมากในขณะนี้ที่ไปทำนะคะเออที่วัดเอออะไรนะที่ ให้ปู่ศรีสุโธอ่ะเออทุกคนติดตามได้ใครที่เป็นสายมูน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมไปตามดูนะ